สวัสดีครับพี่น้อง นี่พามาชมรถแห่ติดลมครับพี่น้อง งานโคลนครับ จะมีการสอยดาบครับ เซิงอีสาน รอดไม่รอดนะฮะ คันแรกครับผมที่จะลุยงานนะฮะคันที่สองตามมา อ่ะรอดูรอชมครับผมติดลมครับติดไม่มากนะฮะแต่ว่าลื่นครับพี่น้อง อ่ะลื่นครับ ไปแล้วครับ เรียบร้อย โอ้โห สบายสบาย นี่ครับทีมงาน <laughs> แต่รถก็แหว่งนิดหน่อยฮะ เรื่องธรรมชาติ นี่ครับ รอยชนนะ อ่ะรอดูคันต่อไปครับพี่น้อง วาริสินิสาน นี่ครับท่านผู้ชมเพียบเลย อ่า <coughs> ขอบคุณน้องอ้วนครับ รถไถ อ่ะปั่นเลยปั่นเลย <laughs> โอ้โหเส้นทางเนี่ยวันนี้มา ที่วัดหนองมะเกลือครับผม จะมาแล้วครับผม คันนี้สิบสองล้อครับผมขับเคลื่อน อ่าสองเพลาครับ เมื่อกี้เซิร์งอีสานนี่เพลาเดียวครับเรียบร้อยครับติดแต่ก็ติดไม่หนักครับผมพอดีพอดี อันนี้ถึงที่หมายแล้วฮะ อ่ะคันต่อไปครับผม นี่ครับบาดีครับผม เสียนองให้ สัญญาณครับผมมาแล้วฮะ สิบสองล้อครับผมจะติดลมหรือไม่ครับ คันนี้แรงฮะเครื่องน่าจะสามร้อยกว่า ไหวไม่ไหวครับผมดูฮะเส้นทางนี่ครับ นี่ครับโอ้โห ยังวะ ติดแล้วครับพี่น้อง โอ้ เรียบร้อย <laughs> ติดตั้งแต่ตรงนี้ครับพี่น้องโอ้โห มันรถมันต่ำด้วยนะ
ลอย
โอ้ย
ปอกตุ้มดิ เครื่องวัน
ชนชนกลางหรือเปล่า น่าจะชนชนเผาหรือเปล่า ถอยได้ถอยได้ครับ โอ้โหรถแรงเครื่องแรงเครื่องใหญ่ฮะ สบายสบายครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ของแท้ของแท้ เออนี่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  มาตรฐานมาตรฐาน โอ้โห สบายสบาย ติดนิดหน่อยครับพี่น้อง <laughs> แต่อยู่แต่อยู่งานเข้าอารมณ์นี่ ยังจัดระเบียบยังไม่ได้ครับผมให้รถเข้ามาก่อนนะ ไอ้ถ้ายับอ่ะหกล้อน้ำมูดได้นี่ โอ้โห นี่ครับทำทางครับพี่น้อง สีอ้วนครับผม รถไถสีเก้า แหม เรียบร้อยครับผมสองคันตั้งลำเรียบร้อยครับ เซิงอีสานวารีศิลป์นะฮะต่อไปคิวของ ขมิ้นสีทองครับ เดี๋ยวขมิ้นสีทองก็จะเข้ามานะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือไม่ติดฮะรอดูรอชมครับพี่น้อง สองคันครับผมเข้ามาแล้วฮะ นี่ครับยังเหลืออีกสองคันกำลังตามมาครับ ติดทุกคันครับวันนี้ <laughs> อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับผมสวัสดีครับ